وبيمسك تليفونه ليقدر يبعت دقيقتين على الانترنت. أنا برأيي إنه هاي هي اللحظة اللي عم يعمل فيها.
حياديين. يجب أن يكون رأينا واضح، يجب أن يكون رأينا وصوتنا عالي، لأن صوت الشارع عالي.
نشرات الأخبار قدرانة تساوي دراما المشهد السوري.
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลค่ะและนี่คือรายการศิลป์สโมสรนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ค่ะคือภาพจากเทศกาลภาพยนตร์อาบูดาบีฟิล์มเฟสติวัลปีล่าสุดนะคะซึ่งในเทศกาลภาพยนตร์ของประเทศในโลกอาหรับนั้นมีการพูดถึงปรากฏการณ์อาหรับสปริงนะคะเป็นปรากฏการณ์ที่มีคำจำกัดความมากมายและพูดถึงว่าปรากฏการณ์นี้นั้นจะส่งผลต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศในโลกอาหรับหรือไม่อย่างไรหนังของอาหรับจะมีความเสรีมากขึ้นหลังจากอาหรับสปริงหรือไม่วันนี้เราจะคุยกับนักวิจารณ์ภาพยนตร์คุณภานุอารีสวัสดีค่ะคุณภานุคะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะ
ครับผม
คำว่าอาหรับสปริงก็มีคนให้คำจำกัดความหลายอย่างนะคะบางประเทศก็บอกว่าเป็นปฏิวัติดอกมะลิบางประเทศก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ดอกไม้บานในโลกอาหรับจริงๆแล้วคืออะไรแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อือฮึ ครับก็จริงๆแล้วอาหรับสปริงเนี่ยถ้าจะพูดตามตรงมันก็คือ การลุกฮือขึ้นมาของ ประชาชนนะครับในประเทศ ในแถบอาหรับหลายประเทศที่ปกครองด้วยระบบ จะเรียกว่าเผด็จการก็ได้เพราะว่าผู้นำผูกขาดอำนาจมาเป็นเวลานานนะฮะตั้งแต่10 ปีไปจนถึง40 ปีอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ประชาชนเริ่ม รู้สึกว่ามันทนไม่ได้แล้วก็เลยลุกขึ้นมาครับโดยประเทศแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆผมว่าทุกคนก็คงจะรู้จัก ปฏิวัติดอกมะลิก็จากประเทศนี้ก็คือประเทศตูนิเซียนะฮะ
อืม
ก็เริ่มต้นจากการแค่ นักศึกษาที่ไม่มีงานทำแล้วก็พยายามจะ เอาของไปขายในตลาดแต่ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยห้ามก็เลยเผาตัวเองแล้วกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้ประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้านนะฮะผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลย ลุกฮือตามขึ้นมาหลายๆประเทศตั้งแต่อียิปต์ใช่ไหมฮะมา ลิเบียเยเมนนะฮะแล้วก็ บาเรนนะครับล่าสุดเนี่ยที่มันกำลังโด่งดังอยู่ทุกวันนี้ก็คือประเทศซีเรียนะครับ
ค่ะมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีปฏิกิริยาต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่เลย
ครับผม
นะคะการที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะเกิดจากที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาเนี่ยค่ะนอกจากเรื่องของวงการในการเมืองแล้วเนี่ยนะคะวงการหนัง เกิดผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากประเด็นนี้
ผมว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงกับขนาดแบบ ชัดเจนมากเพราะว่าตอนนี้มันก็คือยังเพิ่งเริ่มต้นถ้าพูดกันตามตรงมันก็ยังไม่ถึง1 ปีนะฮะแต่ว่าที่มันน่าสนใจคือ บังเอิญว่าผมได้ไปเทศกาลหนังที่เมืองคานนะครับแล้วก็จะพบว่า มันมีหนังสารคดี หลายเรื่องมากเลยที่มาจากกลุ่มนักทำหนังทั้งจากตูนิเซียจากอียิปต์นะฮะแล้วก็ พูดในประเด็นเดียวกันก็คือความเป็นมาของการที่ต้องลุกฮือขึ้นมาแล้วก็แสดงให้เห็นถึงพลังของประชาชนนะครับคือดังนั้นหนังในชุดแรกที่เพิ่งออกมาในณเวลานี้มันส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังที่พูดถึงความเป็นมาเป็นไปแล้วก็ พูดถึงปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าลงลึกหรือว่า
ค่ะ
หนังที่พูดถึงลักษณะของเรื่องแต่งแล้วก็อ้างอิงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมว่าตอนนี้มันยังสดอยู่ผมว่าอาจจะต้องรอเวลา
ค่ะ
สักระยะหนึ่งฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมคงจะนำเหตุการณ์เหล่านี้มาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์เล่าเรื่องให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ
แต่พูดถึงการเติบโตของหนังในโลกอาหรับนะคะในเมืองไทยเราอาจจะคุ้นแต่หนังอิหร่านแต่ว่าจริงๆแล้วหนังอียิปต์เอยดูไบเอยอย่างหนังที่เห็นอยู่นี้ก็คือหนังของอียิปต์นะคะคือ
ครับผม
The Jacobean Building นะคะหนังเรื่องนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากทีเดียวนะคะสิ่งที่น่าสนใจสำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือ
ครับผม ครับ ก็จริงๆหนังเรื่องนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมาจากนิยายในชื่อเดียวกันนะครับซึ่งดังมากของนักเขียนชื่ออัลลา
ค่ะ
อัลสวานีนะฮะ ซึ่งก็ เป็นนิยายที่พูดถึงอาคารที่ชื่อว่ายาโคเบียนนะฮะถ้าพวกเราดูในหนังก็จะเห็นนะฮะ ก็จริงๆมันเป็นอาคารที่สร้างมาก่อนที่อียิปต์จะเปลี่ยนรูปแบบการปกครองจากระบบ สมบูรณาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
หนังมันต้องการล้อให้เห็นถึงว่าพอมันเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยทุกคนก็คาดหวังว่าชีวิตจะต้องดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าเราดูในหนังก็จะเห็นว่าแต่ละคนที่อยู่บนตึกเนี่ยก็จะมีชีวิตที่ต่างกันตั้งแต่ ชนชั้นล่างไปจนถึงชนชั้นสูงนะฮะก็สะท้อนถึงสังคมอียิปต์เหมือนกันแล้วก็ว่ากันว่านะครับว่า ทั้งนิยายเรื่องนี้ทั้งหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุเหมือนกันว่าสังคมอียิปต์จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็จริงๆแล้วหลังจากหนังเรื่องนี้ฉายผมจำไม่ผิดน่าจะปี09มั้งครับก็หลังจากนั้นปี2ปีเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ในอียิปต์ขึ้นทันทีเหมือนกันนะครับ
ค่ะประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยนะคะพัฒนาการของหนังนี่เขามีพัฒนาการที่เด่นชัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
จริงๆผมว่าก็ถ้าพูดจริงๆนะครับ ในโลกอาหรับถ้าไม่นับอิหร่านเนี่ยผมว่าอียิปต์นี่ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมหนังค่อนข้าง เติบโตมันค่อนข้างนานพอสมควรตั้งแต่ยุคหลังสงครามใช่ไหมครับอียิปต์ก็เป็นประเทศแรกที่ มีอุตสาหกรรมหนังค่อนข้างชัดเจนหลายคนเรียกอียิปต์ว่าเหมือนเป็นฮอลลีวูดของแอฟริกาด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยฮะ ก็ดังนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมหนังอียิปต์ก็ จะเป็นสัญลักษณ์ของโลกภาพยนตร์อาหรับ พอสมควร
สาเหตุที่เติบโตแล้วก็ถึงขนาดเรียกว่าเป็นฮอลลีวูด ของตรงนั้นเลยนี่เป็นเพราะอะไรคะ
ก็ผมคิดว่าวัฒนธรรมอียิปต์เองเนี่ยก็คงไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมที่คือถึงแม้ว่า คนส่วนใหญ่จะนับถืออิสลามใช่ไหมครับแต่ว่าการแบ่งแยกระหว่างศาสนากับ เรื่องทางโลกเนี่ยมันก็ค่อนข้างเด่นชัดดังนั้นหนังเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นในประเทศที่มีความสมดุลตรงนี้นะฮะ
อืม
ก็ดังนั้นอียิปต์ก็เลยค่อนข้างได้รับ หมายถึงว่าหนังในประเทศอียิปต์มันก็เป็นความบันเทิงเพียงไม่กี่อย่างใช่ไหมครับในประเทศณตอนนั้นก็ถือว่าเป็นโลกที่สามเหมือนกันที่ ทีวีอาจจะไม่ได้เฟื่องฟูมากนักอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออียิปต์เองก็ส่งออกดารา ไปสู่ฮอลลีวูดเหมือนกันอย่างคุณโอมาชารีฟใช่ไหมฮะซึ่งก็ เป็น เล่นหนังอียิปต์มาก่อนจนกระทั่งโปรดิวเซอร์จากอเมริกันคงไปเห็นหนังของเขาก็เลยพามาเล่นหนังอเมริกันหลายๆเรื่องก็กลายเป็นตำนาน
ที่สำคัญคืออียิปต์ก็มีมรดกทางวัฒนธรรมที่ยาวนานเรียกว่าเป็นอารยธรรมเลยแล้วก็เรื่องของงานเขียนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามีการจดบันทึกรวมถึงอย่างเรื่องนี้ที่บอกว่า
เหมือนกัน
The Jacobean Building ที่มาจากนวนิยายนะคะซึ่งมีวิธีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างแหลมคมแล้วก็น่าสนใจมากๆทีเดียวอย่างที่เราเห็นใน
อืม
trailer ก็จะเห็นบอกว่า วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนคนที่อยู่บ้านชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามหรือบนดาดฟ้ามีชีวิตที่แตกต่างกันยังไงเป็นการมองแบบง่ายๆแต่ว่าแฝงข้อคิดแล้วก็ประเด็นทางสังคม
ครับผม ครับ ก็ถูกครับก็เหมือนกับว่า ตึกยาโคเบียนนี่มันก็คงสะท้อนภาพของประเทศอียิปต์นะครับซึ่งนี่คือความแหลมคมเหมือนกันที่การพูดถึงเรื่องใหญ่ๆแต่ว่าสะท้อนออกมาผ่าน สถานที่เล็กๆอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นความชาญฉลาดมากครับหนังก็ประสบความสำเร็จแล้วก็นิยายก็ประสบความสำเร็จ มาก